นี่นะครับเราจะมา test แอมป์ สี่ Channel นะครับที่ตัวที่ลงขายนะครับผม test โดยแบต สิบสอง โวลต์ครับแบตเป็นแบตมอไซค์นะครับผม ไม่มีแบตรถ นะครับ สักครู่ครับ อ่า ผมไปแล้วไฟติดแล้วครับผม มา test เสียงกันนะครับ
โอ้ แปลกแท้ใจ แอบรักคิดถึงเขาอยู่ได้ ปักจิตใจอยากพบเห็นหน้า ร้อน จะทำฉันใดให้เขารู้ว่า
นี้นะครับ
รักคิดถึง ใครกันเล่า ก็น่าจะรู้
สองครับ
ได้เห็นหน้ายังพากลุ่มนัก เขาจากไปหนแห่งใด
เดี๋ยวลองอีกฝั่งนะครับ
โปรดทราบ
ลองอีกฝั่งนะครับผม
หรือทำให้รู้ เสียงเพลงแว่วได้ยินก้องหู รู้ไหมใคร เขาคิดถึง
ได้ทุกมุมนะครับ อีกฝั่งนะครับ